มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวนะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ด2ตัวแรกเลยนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้ค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ และดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยนะคะ หวยตัวเต็งเก่งเลข2ตัวนะคะ ไปกันต่อค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวงวดนี้นะคะ เป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ